เก็บรายละเอียด ในส่วนนี้ ก็อยากจะบอกให้ท่านเห็นเท่านั้นแหละว่า เราควรจะทำอะไรที่ถูกต้อง ในส่วนเรื่องของ สถานการณ์ทางการเมืองวันนี้ เห็นตรงกันหมดนะครับ ว่าปรับครม.แน่ พรรค พลังประชารัฐ แตกแน่ แต่ว่าจะแตกแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ผมคงไม่เก็บรายละเอียด นะครับ เพราะว่ารายละเอียดวันนี้เนื้อหา เรื่อง คุณสมคิดและทีมงานสี่กุมารต้องออกไป จากครม.นี้ ค่อนข้างจะ 100% แล้ว แต่ว่าเราจะดูในมุมนี้ ในมุมของ เรื่องราวเหตุการณ์ว่า เราจะศึกษาจากอะไร มาดูข่าวอย่างคุณเต้นขอโทษทีว่าจะเอาที่คุณเต้นวิจารณ์นะครับ มาฉายให้ท่านดูแต่เดี๋ยวกลัวจะละเมิดลิขสิทธิ์อีก คุณเต้นก็คิดถึงกันนะครับคุณเต้นบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ สามมิตร ของจริงคือสามปอไล่สี่กุมาร ไม่ใช่สามมิตรไล่ทีมงานของคุณ สมคิดนะครับ คุณเต้นณัฐวุฒิบอกว่าสามปอไล่ครับ ก็ตรงกับที่ผมวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่2 สัปดาห์ก่อนแล้วว่า3 ปอนั้นเขาไม่ได้แตกกัน แต่เขาไม่เอา ทีมของคุณสมคิดแล้ว และขณะนี้ เตรียมที่จะหาทีมใหม่มาแล้วครับเพียงแต่ทีมใหม่ ยังจัดยากเพราะหนึ่ง ทีมที่มือไม่ถึงก็พร้อมที่จะมาแทน ชุดสมคิดอยากเป็น รัฐมนตรีคลังเหมือนกัน แต่ไอ้ทีมมือถึง ปรากฏว่าเขาไม่เอาสมคิด ไม่เอาประยุทธ์ครับ ดังนั้นโครงสร้างรัฐบาลคุณประยุทธ์ของจริงนี้ คุณประยุทธ์ไม่มีอำนาจเน้นอีกครั้งนะ คนมีอำนาจจริงอยู่ข้างหลังคุณประยุทธ์ เขาติดต่อทีมงานจัดทีมรัฐมนตรีใหม่แล้วเพราะเขารู้ว่าวิกฤตโรคระบาดนี้มันรุนแรง และ น้ำยางของทีมของคุณ สมคิดนี้ไม่มีฝีมือพอ เขาจำเป็นต้องหาคนใหม่ ขณะนี้คนใหม่ที่มีมือเจ๋งๆนั้น ที่คนข้างหลังคุณประยุทธ์เชื่อมั่นเนี่ยจะเอามาเนี่ย เขาก็บอกถ้ามีประยุทธ์นี่เล่นยากมากต้องเปลี่ยนตัว ดังนั้นวันนี้คืออยู่ระหว่างอีหลักอีเหลือ ประยุทธ์อาจจะรู้สึกดีฉันมีอำนาจเรื่องปรับครม.เป็นเรื่องของผมเท่านั้นแหมพูดจังเลย มึงไม่ได้ปรับหรอกประยุทธ์มีคนข้างหลังเขาให้มึงปรับ แต่วันนี้เขายังหาทีมงานมาสวมไม่ได้ ทีมงานน่ะมีแล้ว ทีมสพที่พร้อมจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ย มีแต่เขามองว่ามือไม่ถึง ไอ้มือถึงเขาก็เกี่ยงตัวประยุทธ์ครับ เพราะถ้ามีประยุทธ์อยู่มันแก้ไม่ได้ มันก็เลยเป็นปัญหาอีหลักอีเหลือประยุทธ์ก็เลยยังยืดอยู่เป็นนายยืดไม่ใช่เป็นนายก ตรงนี้เองครับ ที่คุณเต้นบอกว่างานนี้ ไม่ใช่โคถึกไล่ขวิด โคนม แต่เป็นสี่กุมารเป็นโคนมที่ถูกรีดนมจนหมดแล้ว ก็คือ คุณประยุทธ์ก็ต้องเอาออกเอาไว้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่านายสมคิดกินฟรีกินบนหัวกระบาลมานานแล้ว เขาก็ใช้ไปตั้งพรรค ดังนั้น วันนี้มันบอกชัดเจนนะครับ ว่าสถานการณ์กำลังอีหลักอีเหลืออย่างหนัก แล้วสถานการณ์ตรงนี้ สิ่งที่น่าจับตามากที่สุดคือหลังปรับครม.ช่วงรอยต่อปรับครม.แล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะเละหนักขึ้น ถามว่าขณะนี้เละยังไง วันนี้แนวหน้าครับลงแตกหัก แตกยับ คือนายสมศักดิ์เทพสุทินนี่ ก็บอกว่า คุณสมคิดไม่ใช่กลุ่มผมนะ ไม่ใช่กลุ่มสามมิตรไม่ใช่ เป็นคนละกลุ่มกันปฏิเสธเลยครับ นักข่าวก็เลยไปถามคุณสมคิดคุณสมคิดก็บอกคุณสมคิดเลยย้อนกลับบอกว่า ผมไม่ได้อยู่กลุ่มสามมิตรมานานแล้วผมไม่ได้อยู่ ตั้งแต่แรกแล้วผมไม่ใช่สามมิตร เห็นไหมครับ ไอ้ข่าวอย่างนี้แหละครับที่มันกระแทกกันแรงเหลือเกิน นะครับ ซึ่งผมจะบอกกับท่านว่า ก่อนจะปรับครม.ที่นายประยุทธ์ยืดมาตั้งแต่เดือนกุมภา ที่ผมบอกไว้ เพราะนายประยุทธ์ต้องการจะรักษาสถานภาพเอาไว้ก่อนไอ้ความแตกแยกภายในแต่มันรักษาไม่ได้เพราะ พรรคนี่คืออานิสงส์ที่คุณไปทำลายพรรค อนาคตใหม่ ก็เลยเกิดงูเห่าที่คุณอยากได้ แต่ไอ้คุณอยากได้ก็ได้ทั้งบวกทั้งลบ ปรากฏว่าพรรคการเมืองที่เขาได้งูเห่ามาอย่างภูมิใจไทยนี่สสเขาเพิ่มสัดส่วนขึ้น มันก็ต้องมาจัดสัดส่วนใหม่ คุณจะปิดกั้นยังไงก็ไม่ได้ แล้ววันนี้ ของจริงมันเกิดขึ้นแล้วครับ นั่นก็คืออำนาจจริงของฝ่ายการเมืองนี่มันเป็นของจริง หลังจากปรับครม.ท่านดูต่อนะครับ ดูต่อไปได้เลยครับบันทึกไว้เลย จะเกิดตำบลกระสุนตก ที่พลเอกประวิตร ถามว่าดูจากอะไร ดูจากนี่ครับ วันนี้คุณประวิตรเลี้ยงสสประเภท ไม่มีวุฒิภาวะไว้เยอะมากปากเปราะหาเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วก็บอกว่าเป็นคนสนับสนุนคุณประวิตรดังนั้นใครที่ใกล้ชิดคุณประวิตรแล้วไม่มีวุฒิภาวะพอเนี่ย ก็จะสร้างข่าวเน่าๆกลับมาหาเพราะว่าแรงดึงดูดของข่าวเน่าอยู่ที่ตัวคุณประวิตร เขาอาจจะไม่รู้จะตีคุณประวิตรยังไงเพราะคุณประวิตรผมไม่รู้ผมไม่เห็นผมไม่พูดสักอย่างเดินลากขาแกะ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 ส้นไม่พ้นพื้น นาฬิกาก็ไม่รู้ยืมมาก็ไม่รู้ ดังนั้น การโจมตีคุณประวิตรจะผ่านมาทางสสของคุณประวิตรในมุ้งคุณประวิตรเอง เริ่มแล้วครับวันนี้คุณปารีณา ผมก็เตือนนักเตือนหนาแต่ว่าเธอคงไม่รักดีแล้วล่ะ เริ่มตั้งแต่ไปด่าคุณช่อผมก็เตือนในฐานะเพื่อนสสรุ่นน้อง เป็นลูกของคุณทวีก็รู้จักกันก็เคยเตือนบอกพี่วีบอกลูกนะ แต่คงไม่ได้ดูรายการผมนะ ว่าไอ้การทำตัวดังอย่างนี้เดี๋ยวจะเละ เละจะไม่มีชิ้นดีวันนี้ดันไปฟัดกับคุณบุ๋มอีกครับ คุณบุ๋มนางงามนี่ คุณปรินาไปบอกคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีบอกว่าระวังคำพูด ชี้เป็นแค่ที่ปรึกษากรรมาธิการไร้อำนาจพิจารณา ไปทะเลาะเขาอีก เราเป็นผู้แทนไปทะเลาะกับประชาชนเขาทำไมอ่ะ ผมถามหน่อย ก็เพราะว่าได้ใจทำบาปมาแล้วนี่ล่อกับคุณปรินา คุณปรินาล่อกับคุณช่อ แล้วดังขึ้นมาเลยชอบใจตอนนี้ข่าวตกก็เลยทำดังอีกไปล่อคุณบุ๋มแล้วคุณบุ๋มยอมใครที่ไหนอ่ะ คุณบุ๋มก็ซัดกลับสิครับ คุณบุ๋มบอกว่าถ้าไม่ฉลาดก็ให้อยู่เงียบๆนะ หลังถูกแซะว่าเรื่องกฎหมายข่มขืน คุณบุ๋มซัดไม่ได้ยินปืน ไม่ได้ยิงปืนลูกซองนะครับไม่ใช่ยิงปืนลูกโม่นะก็ยิงปืนกลนะตามมาอีกครับเปิดใจบุ๋มปวีณาเตรียมฟ้องปรินาเอาเงิน จะเรียกค่าเสียหายเอาเงินไปเลี้ยงหมาจรจัด จบยากแล้วล่ะครับ ท่านเห็นแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เห็นตามข่าวผมไม่ต้องพูดนะครับเพราะข่าวเราไม่ได้เน้นข่าวตลาด เขาบอกว่าด่ากันถึงขนาดแหมเหมือนหนังไทยโบราณน้ำเน่าเลย คุณปรินาก็ด่าคุณบุ๋มว่า มีสามีหลายคน แล้วพูดเลยไปถึงเรื่องความเหม็นด้วยความเหม็น บอก หมีเหม็นหรืออะไรเหม็นก็ผมไม่รู้ ดูเองก็แล้วกัน แต่ที่ผมมาจับตรงนี้ประเด็นนี้ก็เห็นว่า ต่อไปนี้ตำบลกระสุนตกจะเกิดอยู่ที่คุณประวิตรใครที่ใกล้ชิดประวิตรจะเจออย่างนี้ถ้าไม่ระมัดระวังตัวยังทะเลอะทะล่าก็จะเจออย่างนี้แหละครับ แล้วยิ่งนายประยุทธ์ยืดไม่ยอมปรับครม.เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีอำนาจจะปรับได้ คนมีอำนาจเขายังไม่สั่งการลงมาว่าจะเอาทีมไหนยังไง ประยุทธ์ก็ยึกยักยึกยัก ยิ่งนานยิ่งเละครับ ผมบอกให้นะครับการปรับครม.ชีวิตทางการเมืองของผมนี่20 กว่าปีในสภานี่ ไม่ใช่เรื่องถ้าจะปรับก็รีบปรับไปเลยครับถ้าจำเป็นก็รีบปรับเลย วันนี้ไม่ยอมปรับสักทียืดไปด้วยปัจจัยอื่นๆแล้วหลังจากปรับแล้วยังจะเจอคู่ชกคู่ใหม่อีกครับ คู่ชก ในพรรค พลังประชารัฐด้วยกันระหว่างทีมของ ธรรมนัสกับทีมอื่นมีอีกครับยังซัดกันอีก แล้วตรงนี้ ผมถึงเลยเอาเรื่องนี้มาตั้งชื่อเรื่องไง คุณประยุทธ์เคยบอกไว้ว่า บริหารประเทศไม่เห็นยาก วันนี้เป็นยังไงล่ะครับคุณประยุทธ์ พูดไว้เมื่อ8 สิงหาคม 2557 การบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นจะยากตรงไหน อันนี้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์คำพูดคุณประยุทธ์นะครับ แล้ววันนี้คุณประยุทธ์เห็นหรือยังครับว่ายาก ยากหรือไม่ยาก ยากหรือไม่ยากเห็นเองว่าประยุทธ์ทำอะไร ผมเลยใช้ภาพปกของผมวันนี้มาเป็นเชิงสัญลักษณ์ บริหารประเทศไม่ยากแต่พอลากยาวแล้วเมาตีน คุณประยุทธ์กำลังดมถุงเท้าอยู่นะดมตีนใครไม่ทราบอยู่เนี่ย ผมเข้าใจว่าดมตีนนักการเมืองอาชีพแล้ว วันนี้ ข่าวเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเรื่องการจะมีรัฐบาลใหม่ หัวใจสำคัญอยู่ที่ไหนครับที่เราจะเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยหัวใจอยู่ที่ การศึกษาระบบนี้ครับ ระบบนี้ บอกท่านเลยครับว่า ใครมาเป็นนายกก็ยากทุกคนครับ ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าระบบนี้ มันไม่ใช่ประชาธิปไตย หัวมังกุฎท้ายมังกร ผมต้องบอกว่าถ้าเป็นราชาธิปไตยซะเลย โอเคครับบริหารง่ายเราเป็นนายกภายใต้พระราชาและพระราชาสั่งมาเราทำเลย ประชาชนจะหือไม่ได้นี่เป็นราชาธิปไตยเป็นอย่างนี้เหมือนซาอุดีอาระเบียห้ามพูดห้ามยุ่ง แต่นี่คุณไปแขวนป้ายเป็นประชาธิปไตย ในขณะด้านหนึ่งก็ต้องไปเอาใจประชาชน แต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อเกิดโรคระบาดเมื่อ ข้าวยากหมากแพงงบประมาณไม่พอเงินไม่มีถังแตกอย่างนี้ เงินทั้งหมด คุณกลับไปเอาใจโครงสร้างอำนาจจริงก็คือเบื้องบน อย่างที่ผมบอกว่าเอาเงินเนี่ย ไป ใส่ในงบ ของเบื้องบน ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่แฝงอยู่ในงบกลางส่วนหนึ่งแล้ววันนี้จะต้องตัดงบคุณประยุทธ์ก็ไม่กล้าไปตัดงบพระราชวังไม่กล้าไปตัดงบองค์กรอิสระที่มีบทบาทสำคัญในการค้ำบัลลังก์คุณประยุทธ์ประชาชนก็เดือดร้อนสิครับ ไอ้เงินที่บอกจะต้องเอามาอีก 88,000 ล้านที่ร่างพระราชบัญญัติปรับงบเนี่ยปรากฏไม่ไปแตะงบ ราชสำนักกับงบของ องค์กรอิสระเลยเห็นหรือยัง ผมถึงบอกว่าวันนี้ที่มันยากบริหารมันยากเนี่ยวันนี้เห็นเอง เมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตยคุณก็เลยต้องให้ความสำคัญ กับสส ในขณะที่คุณให้ความสำคัญกับสสคุณประยุทธ์ใจคุณก็ไม่ให้เขา เมื่อใจคุณไม่ให้เขาแต่คุณจะเอาประโยชน์จากเขาเขาก็รู้ทันคุณนะครับ ดังนั้นกลุ่มคนอย่างสมศักดิ์กลุ่มคนอย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมันผ่านมากี่น้ำแล้วล่ะครับ อย่างนายสมคิดเห็นไหม นายสมคิดก็ หาประโยชน์ เข้าตัวเข้ากลุ่มของตัวแต่ไม่ลงทุนนะ ไม่มีสสกูจะอยู่ต่อไปมันอยู่ได้ยังไงอยู่ไม่ได้ นายประยุทธ์ก็ไม่ยอมรับตรงนี้ จะยอมให้นายสันติพร้อมพักมาเป็นรัฐมนตรีคลังไหมก็ไม่ยอมก็ดูถูกสสว่าไม่มีความรู้ความสามารถต้องเอานักวิชาการพอจะเอานักวิชาการมานักวิชาการเขาก็เล่นตัวอีก ดังนั้นไอ้ลักษณะอย่างนี้นะครับถึงนายประยุทธ์ถึงต้องดมส้นตอนี่ไง ผมถึงเข้าใจว่าส้นตอนี่คือของส้นตอของกลุ่มนักการเมืองอาชีพ ในระบบนี้นักการเมืองอาชีพ มันเป็นฐานของประชาชนที่มาจากประชาชนที่เขาอ้างได้จริง เมื่อสัดส่วนสสเปลี่ยนครม.ก็ต้องเปลี่ยน อันนี้ผมไม่ว่านะครับผมไม่ว่าเชิงระบบผมไม่ว่าเลยแต่ในรายละเอียดท่านจะว่าไงก็ว่าไปเถอะแต่ในเชิงระบบนั้นเมื่อเปลี่ยนเมื่อคุณไปยุบพรรคเขาแล้วคุณทำเลวไปซื้องูเห่าเข้ามา สัดส่วนเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนรัฐมนตรี เมื่อเกิดวิกฤตอย่างนี้วิกฤต เศรษฐกิจก็เป็นมา 4-5 ปีแล้วมาถึงวิกฤตโรคระบาดปรากฏว่าคุณสมคิดก็แสดงบทบาทชัดเจนว่าไม่ได้มีฝีมือจริง คุณสมคิดก็ไปชิงอำนาจมาจากหม่อมอุ๋ย ยุแยงแต่แข่งร่วง ยุแยงแต่แข่งรั่วเลื่อยขาเก้าอี้เขาจนหม่อมอุ๋ยจากรัฐมนตรีรองนายกก็ต้องยกทีมออกไป เห็นไหมครับวันนี้ สู่การเลือกตั้งแล้วแล้วคุณลงอะไรอ่ะคุณลงทุนอะไร นักการเมืองสสก็ไม่ได้มีอยู่ใต้บัญชาการของคุณเลย แล้วคุณก็ไม่เห็นใจสสไม่ดูแลสสเลยสสเขาผูกกับประชาชนเขาก็หันไปอีกทางหนึ่งพอหันอีกทางหนึ่งนายมึงเอากลุ่มของนายสมคิดเอาใจแต่นายประยุทธ์เมื่อเอาใจแต่นายประยุทธ์มันก็ ตีลอยสิครับ พอตีลอยเห็นอำนาจของสสหรือยังล่ะครับนี่ไง นายประยุทธ์ก็ไม่ยอมรับอำนาจสสอีกดูถูกสสเขา ให้พลเอกประวิตรไปคุมพี่ไปคุมเลยแล้วผมไม่ยุ่งกับมันไปเลย วันนี้ฤทธิเดชมาแล้ว ผมถึงบอกว่าระบบอย่างนี้ครับ ที่นายประยุทธ์บอกบริหารไม่ยากก็เพราะคุณอยู่ในระบบเผด็จการในเวลานั้นไง แต่วันนี้มันเป็นระบบของประชาชนแล้ว แม้จะเป็นเสี้ยวบายเสี้ยวประชาธิปไตยแต่ว่ามันมีเนื้อนาบุญจากประชาชน ส่วนหนึ่งคนพวกนี้ก็ต้องเล่นแสดงบทก็วุ่นกันอย่างนี้ ดังนั้น ยิ่งปรับครม.ยืดออกไป ก็ยิ่งอิบอาย ปรับเสร็จ ก็จะอิบอายอีกครับ ดูตามกันแล้วกัน นะครับ เพื่อรวบรัดครับเดี๋ยวเรามีอีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดเหมือนกัน เพื่อจะให้เห็นเชิงระบบ วันนี้เอาเป็นว่าเรื่องปรับครม.นั้นหัวใจอยู่ที่เราต้องเข้าใจระบบแล้วสิ่งที่นายประยุทธ์บอกว่าบริหารไม่ยากนั้น ก็เพราะปัญหาโครงสร้างระบบนี้ มันไม่รู้ว่าระบบอะไร ระหว่างประชาธิปไตยกับราชาธิปไตย ผมถึงบอกว่าเอาซะระบบหนึ่งมันถึงจะบริหารได้แต่ถ้าคุณเอาทั้งราชาทั้งประชาธิปไตยในขณะที่ต้อง ถวาย การดูแลถวายการ ทรงงานของ พระราชา งบประมาณก็ต้องไปอีกทางหนึ่งเยอะงบประมาณทางประชาชนก็ให้ไม่มากเพราะให้น้อยแต่ไปบอกว่ามากมากมากประชาชนก็มาขอเรื่องนั้นลำบากเรื่องนี้ลำบากพอเจอวิกฤตอย่างนี้ก็ ประดังเข้ามาสุดท้ายไม่มีเงินไปถึงประชาชนเพราะเงินมันถูกกักอยู่สู่โครงสร้างส่วนบนเนี่ยครับ ประชาชนก็ต้องรู้เรื่องนี้ครับ ว่าที่คุณยากลำบากเพราะเหตุนี้แต่ว่าแน่นอนครับการรับรู้ของประชาชนนั้นก็มีข้อจำกัดส่วนหนึ่งคนส่วนหนึ่งก็ไม่รู้ครับไม่รู้ว่ากูได้ตังค์มากูพอใจแล้วแต่ไอ้คนที่เขารู้มันไม่ใช่บางคนที่ไม่ได้ ไม่รู้เรื่องแต่ถ้าคนเขารู้เรื่องเขาจะรู้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดังนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกถึงโครงสร้างของระบบคือเรื่องการบินไทย